มาที่เรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีกันบ้างนะคะท่าน เศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะก็เป็นประธานในการเปิดโครงการประชุมสัมมนาการมอบนโยบายและแนวทางการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 นะคะโดยท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้บอกว่าในปีงบประมาณ 2567 การใช้จ่ายภาครัฐจะมีบทบาทสำคัญในการที่จะไปสนับสนุนนโยบายของรัฐให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็แผนต่างๆให้บรรลุไปตามเป้าหมายที่กำหนดค่ะโดยรัฐบาลจะมีเงินจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 เนี่ย 3.48 ล้านล้านบาทประมาณนี้นะคุณผู้ฟังโดยมีการวางแผนในการใช้เงินงบประมาณปี 2567 5 ข้อสำคัญด้วยกันนั่นก็คือขอให้มีการจัดทำงบแล้วก็เบิกจ่ายงบประมาณตามนโยบายที่รัฐบาลได้แถลงต่อสภาไปแล้วก็คำนึงถึงกรอบกฎหมายและวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะขอให้ทุกหน่วยงานทำงานอย่างบูรณาการวางแผนงบประมาณไม่ให้ซ้ำซ้อนกันหลายๆโครงการเหมือนอดีตที่เคยผ่านมาแล้วก็ขออย่าให้เกิดภาพแบบนั้นในรัฐบาลนี้ โดยจะต้องมีการวางแผนแล้วก็จัดทำงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของรัฐและคำนึงถึงวินัยการเงินการคลังรวมถึงแผนงานหรือโครงการขอให้ทำตามความจำเป็นเร่งด่วนและสอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันซึ่งท่านนายกก็บอกว่าจะมีผลตอบแทนที่คุ้มค่าเพราะไม่ต้องใช้งบลงทุนสักบาทก็ขอให้ทำงบแบบฐานศูนย์หรือว่า zero base นะคะโดยเฉพาะรายจ่ายลงทุนที่จะต้องมีรายละเอียดให้ชัดเจนก็ขอให้ทุกหน่วยนำระบบดิจิทัลมาใช้ในการทำงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มความโปร่งใสในการทำงานด้วยนะคะรวมถึงความสำคัญนะคะข้อกรอบความสำคัญข้อที่4ค่ะโครงการนะคะจะต้องมีตัวชี้วัดหรือว่า KPI แล้วก็มีเป้าหมายที่ก่อให้เกิดผลดีกับพี่น้องประชาชนโดยท่านนายกก็บอกว่าไม่มีการสนับสนุนการทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับประเทศค่ะประชาชนก็จะต้องได้รับประโยชน์ด้วยเพราะว่าเรานำภาษีประชาชนไปละลายแม่น้ำเสียเปล่าๆไม่ได้นะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ยกเลิกแผนงานหรือโครงการที่ไม่มีความชัดเจนไปซะเพื่อให้ได้ใช้งบประมาณอย่างตรงเป้าหมายแล้วก็ตรงประโยชน์สูงสุดนะคะต่อประเทศนำงบประมาณไปใช้ทำโครงการอันเกิดผลเชิงบวกต่อไปค่ะและข้อที่5ก็คือขอให้จัดทำแผนการใช้จ่ายโดยพิจารณาให้ครบทุกแหล่งเงินทุนที่เงินนอกงบประมาณแล้วก็เงินงบประมาณหลายๆหน่วยงานที่มีเงินนอกงบประมาณเช่นเงินรายได้เงินสะสมก็ขอให้นำมาใช้ดำเนินภารกิจก่อนและขอให้ช่วยกันลดภาระงบประมาณประเทศโดยพิจารณาใช้เงินจากแหล่งอื่นๆนะคะโดยก็จัดให้เหมาะสมกับสำนักงบประมาณภายในวันที่6ตุลาคมนี้ค่ะ